ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอส่องดาว เสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานของอาสาสมัคร กศน.อำเภอส่องดาว ประจำปี 2565 ครั้งที่ 2 ระหว่างเดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 ถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอส่องดาว ภายใต้การบริหารงานโดยนายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอส่องดาว กศน.อำเภอส่องดาว ได้ดำเนินการคัดเลือกและแต่งตั้งอาสาสมัคร กศน.จำนวน 12 คนจาก 4 ตำบล โดยมีนางสุนันทา เทพเศรษฐา เป็นประธานอาสาสมัคร กศน. อาสาสมัคร กศน.อำเภอส่องดาว ได้ดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ แนวทางการดำเนินงานตามคู่มือการดำเนินงานของอาสาสมัคร กศน. ดังนี้ ด้านที่ 1 การสำรวจความต้องการในการเรียนรู้ของประชาชน มีการประชุมวางแผนเพื่อกำหนดแนวทางในการสำรวจความต้องการในการเรียนรู้ของประชาชน โดยมีการกำหนดข้อมูลความต้องการด้านการศึกษา ทั้งการศึกษาสายสามัญ อาชีพ และการศึกษาตามอัธยาศัย แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านที่ 2 การประชาสัมพันธ์ สื่อสาร เผยแพร่ข้อมูล เพื่อสร้างโอกาสการเข้าถึงการเรียนรู้ของประชาชน อาสาสมัคร กศน.อำเภอส่องดาว ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ของ กศน.อำเภอส่องดาว กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง ผ่านเฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์ มีการจัดทำสื่อแผ่นพับประชาสัมพันธ์ ร่วมเป็นวิทยากรในการแนะนำการศึกษาต่อให้กับกลุ่มผู้บำบัดยาเสพติดในโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติด ศูนย์ฟื้นฟูอำเภอส่องดาว ในหัวข้อแนะนำการศึกษานอกระบบและการศึกษาต่อ ณ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านทรายทอง ด้านที่ 3 การส่งเสริมสนับสนุน และร่วมกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริม สนับสนุน และร่วมจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการมีส่วนร่วมรับสมัครนักศึกษาในเขตตำบล หมู่บ้าน มีการคัดกรอง ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ารับการศึกษากับ กศน.
ด้านการศึกษาต่อเนื่อง ได้สำรวจความต้องการด้านอาชีพของประชาชนในเขตอำเภอส่องดาว เพื่อวางแผนในการจัดทำหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อต่อยอดความรู้ ทักษะประสบการณ์ สามารถนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย อาสาสมัคร กศน.อำเภอส่องดาว ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบเชิงรุกและเชิงรับ ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอส่องดาว เพื่อให้ประชาชนในเขตพื้นที่ได้รับบริการอย่างทั่วถึงในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ ที่มีกิจกรรมที่หลากหลาย ตรงตามความต้องการของประชาชน ด้านที่ 4 การติดตามผลและการดูแลการจัดกิจกรรมการศึกษาในชุมชน อาสาสมัคร กศน.อำเภอส่องดาว ร่วมประชุมการจัดทำแผนการศึกษา โครงการกิจกรรมของ กศน.ตำบล พร้อมการให้คำแนะนำ หาแนวทางพัฒนาในการจัดกิจกรรม การสำรวจกลุ่มเป้าหมาย เพื่อเข้าร่วมโครงการกิจกรรมกับ กศน.ตำบลและ กศน.อำเภอ ด้านที่ 5 สนับสนุนการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานด้านการศึกษาของประชาชนในชุมชน บุคลากร กศน.อำเภอส่องดาว ได้ประสานงานกับอาสาสมัคร กศน.ในชุมชน เพื่อสำรวจข้อมูลพื้นฐานด้านการจัดการศึกษาในชุมชน เพื่อจัดทำแผนข้อมูลด้านการศึกษาของประชาชน สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอส่องดาว ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอส่องดาว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของอาสาสมัคร กศน.อำเภอส่องดาวด้วยดีเสมอมา ขอขอบพระคุณ ณ โอกาสนี้ ขอบคุณครับ
ให้รับรู้ว่าเราเป็นใคร สุดยอด กศน.